พบกับผม ช่อง เอ ชื่นใจตามเคยครับ วันนี้เอจะขับมอเตอร์ไซค์พามาชมวัดตรงนี้ครับ ซึ่งวิ่งผ่านวัดนี้ วัดนี้มีชื่อว่าวัดชุมพลนิยาการาม ราชวรวิหาร ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นโท และสันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่ในสมัยยุคพระเจ้าปราสาททอง ก็คือในสมัยนั้นอยุธยาได้เป็นราชธานีครับ หรือที่เราเรียกกันว่าภาษาปัจจุบันก็คือเมืองหลวงนะครับ พุทธศักราช 2175 ปีวอกนั่นเองครับ และต่อมามาถึงยุคกรุงรัตนโกสินทร์ก็ได้มีการบำรุงเพิ่มเติม จนมาถึงรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 นั่นเองครับ หากมาเส้นหลังผ่านวัดพนัญเชิงมาก็จะมาง่ายนะครับ มีโอกาสอย่าลืมมาเด็ดขาดนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ ซึ่งวัดนี้ท่านผู้ชมจะได้ชมสถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างอยุธยาตอนต้นกับกรุงรัตนโกสินทร์เลยนะครับ ตอนแรกผมก็เลี้ยวรถมาทางด้านใน แต่พอดูนาฬิกาแล้ว ผมจะกลับไปทำงานไม่ทันครับ เดี๋ยวไว้ข้างหน้า เราจะมาชมภายในวัดกันครับ ส่วนทางด้านขวานี้ที่เห็นรั้วยาวๆนี้ ก็คือพระราชวังบางปะอินนี่เองครับ ซึ่งเขาก็เปิดให้เข้าไปชมภายในวังได้นะครับ เอาเป็นว่าผมขอติดท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับ รอบหน้าเดี๋ยวเราจะมาชมทั้งในวัดชุมพลนิยาการาม กับในพระราชวังบางปะอินกันครับ ระหว่างนี้ก็ชมข้างทางความสวยงามสบายหูสบายตาชื่นใจกันไปก่อนครับ โอ้โหเรียกว่ารั้วพระราชวังนี่กว้างจริงๆครับ นี่ขนาดอยู่ข้างนอกนะครับทุกคนอยู่นอกกทมเลยนะครับ ส่วนทางกลับนี้ผมก็จะกลับไปทางบางปะอินทางตลาดเอกเซ็นเตอร์ ซึ่งตรงมาได้กับเลี้ยวมาได้สองทางจะมาบรรจบกันนะครับ และจะมีอยู่ EP หนึ่งที่ผมเคยมาถ่ายโรตีป้าแป๊วก็คืออยู่ทางซ้ายมือตรงนี้เลยครับ รอบหน้า EP หน้าผมจะชะแวบไปที่ไหน อย่าลืมกดติดตามกันไว้ และอย่าลืมกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ